ยินดีต้อนรับสู่สถาบันสอนทำอาหาร The V School ค่ะ วันนี้นะคะเราแต่งตัวมาแบบนี้งามอย่างไทยนะคะ เป็นไปไม่ได้เลยถ้าจะไม่ได้ลงคอร์สอาหารว่างไทยนะคะ
เออ ค่ะซึ่งเมนูนี้นะคะอาหารว่างไทยที่เราจะทำก็คือ
ซึ่ง
ข้าวเกรียบปาก
ข้าวเกรียบปากหม้อนั่นเองค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่ได้ทำกันสองคนนะคะเราจะมีเชฟจาก The V School นะคะมาสอนเราทำค่ะขอเชิญเชฟแป้งค่ะคนนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเชฟแป้ง่ค่ะ
สวัสดีคะ
วันนี้นะคะขอ ข้าวเกรียบปากหม้อเราเนี่ยค่ะ จะมีวัตถุดิบอะไรบ้างคะเชฟแป้ง
อ่ะหลักๆเลยนะคะข้าวเกรียบปากหม้อเนี่ย
ค่ะ
จะมีส่วนผสมอยู่ด้วยกัน2-3ส่วนนะคะ
ค่ะ
ส่วนแรกก็คือส่วนของแป้งส่วนที่2คือส่วนของไส้
ค่ะ
ส่วนที่3คือตัวจิ้มที่เป็นตัวกะทินะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ถ้าเราจะทำข้าวเกรียบปากหม้อเริ่มแรกเราต้องทำอะไรก่อนคะ
อันดับแรกเลยนะคะก็คือเริ่มจากการทำไส้ค่ะ
ค่ะ
ส่วนประกอบของไส้นะคะก็จะประกอบไปด้วยเนื้อสัตว์ที่เชฟใช้วันนี้นะคะคือเนื้อหมู
ค่ะ
และเนื้อกุ้ง
ค่ะ
ลำดับถัดมาคือสามเกลอ
ค่ะ
รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะเครื่องปรุงก็จะประกอบไปด้วยน้ำตาลซีอิ๊วหรือน้ำปลานะคะมีหอมแดงหัวไชโป๊และถั่วลิสงคั่วค่ะ
ค่ะ อ๋อ หลังจากไส้เสร็จแล้วเราต้องเตรียมอะไรต่อคะเชฟ
ลำดับต่อมาคือการทำแป้งค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แป้งของข้าวเกรียบปากหม้อเนี่ยนะคะสูตรของเชฟเนี่ยจะประกอบไปด้วยแป้ง3ตัวด้วยกันนะคะ
ค่ะ
คือแป้งข้าวเจ้า
ค่ะ
แป้งข้าวเจ้า
แป้งเท้ายายม่อมนะคะแล้วก็แป้งมันค่ะ
ค่ะโอเค แล้วก็ตอนนี้เชฟก็เตรียมแป้งไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่แล้ว
ตอนนี้เชฟเตรียมแป้งไว้แล้วนะคะอันดับแรกเลยต้องเตรียมหม้อที่จะต้องการให้เรียบร้อยเลยนะคะ
อุ้ย อ๋อ ค่ะ
หม้อของเราเนี่ยที่เตรียมไว้สังเกตได้นะคะก็จะเป็นผ้าขาวบางขึงตึงนะคะ
อืม
ขึงไว้นะคะจากนั้นก็ต้องเจาะรูให้เป็นมีรูระบายนะคะเพื่อที่ตัวไอน้ำเนี่ยจะได้เข้ามาทำการ steaming ตัวแผ่นแป้งของเราจะได้สุกเดี๋ยวเริ่มต้นนะคะเราก็จะนำตัวแป้งนี่นะคะ
ค่ะ
ตักขึ้นมาสักประมาณ1ช้อนนะคะ ค่อยๆคลึงให้ทั่วแบบนี้นะคะ พอแป้งเริ่มเซตเราก็จะยกขึ้นนะคะปิดฝานับในใจสัก10วินาทีนะคะแล้วเปิดฝาออกจากนั้นเราก็จะทำการใส่ไส้เลยนะคะ
อืม
เรียบร้อย นี่ไส้เชฟจะใหญ่ไปไหม
อ๋อ
คือ
แล้วเราก็ใช้ไม้พายใช่ไหมคะ
บังเอิญว่า ใช้ไม้พาย
ห่อไส้
แล้วก็ยกตัวนี้ขึ้นตามตะเข็บแบบนี้มันจะได้เป็นรูปตัวหนอนเห็นไหม
ค่ะ อ๋อ
อื
คะ
ม
ว้าว
อ๋อ
แบบนี้นะคะ ปึ๊บเสร็จเรียบร้ แล้ว
มันถือว่าตื่นเต้นมาก โอเคแค่นี้แล้วก็ปิดฝานับ1 ถึง 10ใช่ไหม1 ถึง 5เอา1 ถึง 10ก็ได้ โอเคแล้วอันนี้แล้วก็เอาไส้ใส่เข้าไปปริมาณเท่าไหร่ก็ได้ อุ้ยตายแล้วตื่นเต้นเด้อเอาไม่ปิดฝาเอาปิดแล้วปิดแล้วสมมติว่ากรุบกรีบค่ะได้ของแอมใช้ไม้พายถึงด้านข้างขอไส้หน่อยถึงด้านข้างค่ะแตะแตะแตะแล้วก็ปั้นเป็นกลมๆแตะแล้วก็ประกบไส้แบบนั้นแหละตายแล้ว ถ้าทำเหมือนมันไส้ตะขาบแล้วอะปกติเราจะเรียกทรงนี้ว่าอะไรนะคะ ปกติมันต้องเป็นรูปตัวหนอนอ๋อปกติต้องเป็นรูปตัวหนอนนะคะนี่ เหมือน พูดยากค่ะเดี๋ยวอันนี้ใช่ไหมคะ มันจะมีดินอยู่อ่ะค่อยๆปาดช้อนมันเข้ามาแล้วก็ปิดไส้ อันนี้พอแป้งมันนานแล้วมันก็ไส้แตกไส้แตกเอาเข้าปากเลยดีไหมเนี่ย ไส้แตกจริงๆด้วยฝีมือ ไม่เป็นไร เราเพิ่งทำไม่เป็นไรอ่ะใส่ในนี้เลย
แล้วเดี๋ยวเราทา
โอ้โห
อุ้ยกว่าจะได้
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้
มันเหมือนจะง่ายแต่ว่าง่ายไหมคะ
งามอย่างไม่ง่ายเลยค่ะ
ไม่ง่ายเลยค่ะทุกคน
งามอย่างไทยฝีมือไง
อ่ะ
อุ้ย
ลองใหม่อีกสักทีลองใหม่อีกสัก
สวยจังเลยอ่ะ
อันนี้เราต้องเคลียร์อย่างนี้
ที
อ๋อต้อง
ไหมคะ
ใช่เคลียร์ก่อนเคลียร์
เคลียร์อ๋
อ่
ก่อนแล้วก็
อเคลียร์
า
ล้างไม้ในนี้
อุ้ย
คือหนูก็คือใส่รอบเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนคะมันเหมือนจะง่ายแต่
ทำแบบนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ง่ายแล้วก็คือเวลาต้องพอดีอยู่ด้วย
อุ้ย
ใช่ที่หลังเราก็ไม่ไปต่อเขาแล้วนะ20
นะ
บาทเนี่ยเนาะ
ใช่ ใช่20 บาทคือไม่แพงนะคะทุกคนไม่ต้องต่อแล้ว
โอ้ ทำยากมากค่ะมันต้องพิถีพิถันด้วยอะไรอย่างนี้อ่ะ5 วิ
โอเค
เราก็ต้องรีบโอ้เราต้องรีบปั้นไว้ก่อน
อืม
ได้แล้ว
อืม
ความปั้นนี่ยากสุด
อ่าน้องแอร์
วางเลยค่ะ
แอร์ฝากใส่ให้ฝนด้วยได้ไหมคะโอเค
ได้
อ่าปริมาณเท่าไหร่ก็ได้แต่ถ้าใส่แน่นก็
ใส่ให้เรา
อ่าเราปิดได้โอเค
ปิดไส้ให้ได้แค่นั้นเอง
แล้วเราก็ต้องรีบใช่ไหมคะ
อ่าเรา
ใช่อันเนี้ยต้องอาศัยความเร็ว
ตรงนี้ต้องเร็วนิดนึงเพราะว่าถ้าสุกเกิน
วืบ
คว่ำเลย
จะยังไงนะคะ
ถ้าสุกเกินแป้งมันจะแตกค่ะ
ไส้มันจะแตก โอ
ใช่
ได้แล้วได้แล้ว
้ย
แป้งฝนไม่ได้เลย
จะรอดแล้วจะรอด
ของแอมของแอมต้องสวย
เอ้ยใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงนะ
เอ้ ยต้อง
ดูดี
โอ
นี่เห็นไหม้มันเขาเรียกว่าอะไรนะวิวัฒนาการ
ย อ่าใช่ค่ะ
พัฒนาการดีกว่าค่ะวิวัฒนาการแล้วน่าจะเติบอ้าตายแล้วมีแต่ขำทำเป็นเล่น
ฝนมา
ค่ะโอ้
พี่สาวของแอม ดูดีขึ้น3ระดับ
เชฟบอกว่าเออไม่น่านะ
นี่นะคะดูนะคะ1 2 3
เขาเรียกว่าความภาคภูมิใจไหม
นี่ค่ะ 1 2 3ถ้าเราทำไปเรื่อยๆก็เรียกว่าประสบการณ์เนอะ
อ่า
ใช
ทำให้เราเหมือนแบบทำดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูสิ
่ กีเชฟใช้ความผิดเนาะ
นี่นะคะก็เป็นข้าวเกรียบปากหม้อนั่นเองนะคะแบบไทย
เชฟรอความ ค่ะทุกคนเมื่อกี้เราก็ลองทำไปแล้วเนาะตอนนี้เชฟก็กำลังจะทำให้เราดูอีกทีนึงค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะให้เชฟทำไปด้วยแล้วก็แอบถามไปด้วยนะคะ เชฟคะคอร์สเนี้ยคนเรียนเนี่ยเป็นแบบไหนได้บ้างคะ
ก็ใครก็สามารถเรียนได้นะคะสำหรับคอร์สนี้
ก็คือไม่มีพื้นฐานทำอาหารก็สามารถลงเรียนได้ใช่ไหมคะ
สามารถเรียนได้ค่ะ
เชฟก็คือสอนตั้งแต่เริ่มเลยตั้งแต่ทำไส้ใช่ไหมคะ
ตั้งแต่ทำไส้ทำแป้งทั้งหมดเลย
ค่ะ
โอ้ครบจบมากเลยนะคะทุกคน
งดงาม
ค่ะและตอนนี้นะคะเชฟแป้งก็กำลังทำข้าวเกรียบปากหม้อให้เราเพิ่มเติมนะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็เลยจะมาสรุปว่าวันนี้นะคะสำหรับคอร์สอาหารว่างไทยนะคะกับข้าวเกรียบปากหม้อนะคะก็ทำไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากเนาะ
ใช่
เรียนได้สำหรับคนไม่มีพื้นฐานเลย
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นใช่ไหมคะพี่แอม
ค่ะโปรโมชั่นสุดพิเศษของเรานะคะจาก 20,000 บาทเราจะไม่ขายนะ
ค่ะ
เหลือเพียงแค่ 15,500 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ก็จะได้อ๋อรู้ลึกรู้จริงได้หัดทำจริงเลยนะคะเป็นแบบว่าตัวต่อตัวเลยเชฟจะสอนทุกอย่างตั้งแต่ทำแป้งทำไส้
ถูกต้องค่ะ ถูกค่ะ ใช่
เนาะ ก็เดี๋ยวรอดูนะคะตอนเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับข้าวเกรียบปากหม้อของเรานะคะที่เชฟและสองสาวช่วยกันทำนะคะ
ค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่สนใจที่จะเรียนอาหารว่างไทย
ค่ะ
อาหารไทยนะคะ สามารถติดต่อสอบถาม ด้านล่างได้เลยค่ะ
งั้นวันนี้เราก็ขอลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ